J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการสอนออนไลน์นะคะ ของวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะนักเรียนอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาก่อนเลยนะคะ สำหรับในคาบเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันอยู่ในหน่วยที่หกนะคะ เรื่องการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะ ต่อจาก คาบเรียนที่แล้วนะคะ ที่เราเนี่ยได้นั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยุ้ยเนี่ยจะมาอธิบายเกี่ยวกับการตกแต่งเอกสารสวยนะคะ ด้วยรูปภาพในโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สามสิบห้า นะคะ สำหรับในหนังสือเรียนหน้า สามสิบห้า นะคะ นักเรียนเขาก็จะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการตกแต่งเอกสารสวยด้วยรูปภาพนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการแทรกรูปภาพนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่ะในหนังสือเรียนเนี่ยเขาบอกว่าการตกแต่งเอกสารของเรานะคะ ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยด้วยการแทรกรูปภาพประกอบเข้าไปนะคะ หรือว่าทำพื้นหลังนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถแทรกภาพนะคะ จากแฟ้มต่างๆที่เราได้บันทึกไว้นะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเช่นจากไดรฟ์ต่างๆนะคะ หรือว่าแผ่นซีดี แฟลชไดรฟ์นะคะ กล้องถ่ายภาพดิจิตอล หรือว่าตามอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นต้น ซึ่งการแทรกรูปภาพเหล่านี้นะคะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ ห้า ขั้นตอนนะคะ ตามที่หนังสือเรียนเนี่ยได้อธิบายไว้นั่นเองอ่ะเรามาดูในหนังสือเรียนไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เรานะคะเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาใช่ไหมคะ จากนั้นให้เราไปคลิกที่ Insert นะคะ Insert เนี่ยเขาก็จะอยู่ในแถบด้านบนนะคะ ตรงสีน้ำเงินนะคะ ถ้านับก็จะอยู่ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ กดไปที่ Insert จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกตรง Picture นะคะอ่ะ Picture ก็จะอยู่ตรงแถบสีเทาแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปภูเขาแล้วก็มีรูปดวงอาทิตย์นะคะ ไอคอนของเขา กดเข้าไปที่ Picture จากนั้นนะคะให้เราเลือกภาพจากแหล่งที่เราเก็บรูปภาพเอาไว้นะคะ ก็คือเรามีรูปภาพอยู่ในไดรฟ์ไหนนะคะ เช่นในหนังสือเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ในไดรฟ์ D ใช่ไหมคะ ก็กดเข้าไปที่ไดรฟ์ D จากนั้นก็ไปคลิกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ เมื่อคลิกรูปภาพของเราเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่ห้านะคะ สุดท้ายแล้วเขาบอกให้เราเนี่ยไปกดที่ insert ตรงนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถแทรกรูปภาพเข้าไปในงานของเราได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูวิธีพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเด็กๆ เราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาแล้วนะคะอ่ะมาทำตามขั้นตอนในหนังสือเรียนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คลิกที่ Insert นะคะอ่ะ Insert จะอยู่ช่องนะคะที่สาม ตรงแถบสีน้ำเงินด้านบนนะคะ ตรงนี้ คลิก Insert ค่ะจากนั้นคลิกที่ Picture นะคะอ่ะไอคอน Picture เห็นไหมคะ ที่เป็นรูปภูเขา แล้วก็มีพระอาทิตย์เล็กๆตรงนี้นะคะ คลิก Picture ค่ะอ่ะจากนั้นเลือกแหล่งที่เก็บข้อมูลนะคะอ่ะอันนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แบบนี้นะคะ ครูยุ้ยเนี่ยไปเก็บรูปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ เราก็มาเลือกที่เดสก์ท็อปนะคะอ่ะแล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่รูปภาพที่เราต้องการ แล้วก็กด insert ตรงนี้นะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ รูปที่เราต้องการแทรกเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในงานของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะในหนังสือเรียนหน้า สามสิบห้า นะคะ ตรงด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมาอธิบายนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการแทรกรูปภาพนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรานะคะต้องการปรับรูปภาพให้เหมาะสมนะคะ เราแค่คลิกที่รูปภาพนะคะ แล้วก็ทำการย่อ ขยาย ย้าย หมุน และลบภาพนะคะ ตามความต้องการของเรา โดยให้เรานะคะสังเกตจากสัญลักษณ์ของเมาส์ที่เขานะคะจะปรับเปลี่ยนตามคำสั่งของเรานั่นเองนะคะอ่ะเรามาเริ่มที่คำสั่งแรกนะคะคำสั่งการย่อขยายนะคะอ่ะคำสั่งการย่อขยายตรงนี้นะคะ เมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกที่รูปภาพเนี่ยหน้าจอนะคะจะแสดงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ขึ้นมาตรงรูปรูปนั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรานำเมาส์นะคะไปวางไว้ตรงมุมวงกลมตรงนี้เห็นไหมคะ ที่เขาเนี่ยแสดงขึ้นมาอ่ะจากนั้นสัญลักษณ์ของเมาส์นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นลูกศรสองหัวอ่ะเสร็จแล้วให้เราคลิกค้างไว้แล้วก็ดึงภาพขึ้น ดึงภาพลงนะคะ ตามความต้องการของเราเลยนะคะ สำหรับการย่อหรือว่าขยายนะคะ เราสามารถเลือกได้ทุกมุมเลยนะคะ ที่มีลูกวงกลมแบบนี้ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้ภาพเหมาะสมนะคะ ครูยุ้ยแนะนำให้ดึงที่มุมนะคะ สี่มุมแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเราดึงข้างๆรูปแบบนี้นะคะ รูปเนี่ยจะเสียสมดุลนะคะ แล้วก็ขนาดจะไม่สวยงามนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ เป็นหัวข้อของการย้ายนะคะ การย้ายภาพนะคะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิกที่รูปนี้นะคะ กรอบสีขาวเขาก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ สัญลักษณ์ของเมาส์จะเปลี่ยนเป็นลูกศรสี่ทิศทางสีดำแบบนี้นะคะอ่ะจากนั้นเนี่ยเราก็แค่คลิกที่ภาพค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายค่ะไปตามตามตำแหน่งที่เราเนี่ยต้องการค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการหมุนภาพค่ะ สำหรับการหมุนภาพนะคะ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่รูปภาพนะคะ จากนั้นเนี่ยบนกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เขาแสดงขึ้นมาเนี่ยจะมีลูกศรนะคะ สีขาวๆนะคะ ขึ้นอยู่ที่ด้านบนนะคะ เราเอาเมาส์นะคะไปชี้ที่ลูกศรตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ของเมาส์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลูกศรสีดำนะคะ แบบหมุนเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็คลิกค้างไว้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ สุดท้ายนะคะคำสั่งลบภาพนะคะ ให้เราคลิกที่รูปรูปนั้นนะคะ จากนั้นกด delete นะคะ ที่แป้นพิมพ์ได้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวครูยุ้ยนะคะ จะไปสาธิต การปรับรูปภาพให้เหมาะสมนะคะ ตามคำสั่งต่างๆในหน้า สามสิบห้า ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ อ่ะ กลับมาในหน้างานของเราเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันที่คำสั่งแรกเลยนะคะคำสั่งของการย่อขยายค่ะ การย่อขยายนะคะ ให้เรานำเมาส์ของเรานะคะ ไปคลิกที่รูปรูปนี้ค่ะ อ่ะ จากนั้นนะคะ แสดง กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้ การย่อขยายเอาเมาส์ไปคลิกที่จุดวงกลมนะคะ ที่มุมนะคะ แบบนี้ อ่ะ สัญลักษณ์ของเมาส์เปลี่ยนเป็นลูกศรสีขาวนะคะ สองหัวแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราดึงนะคะ ดึงขึ้นดึงลงนะคะ ย่อขยายขนาดตามความต้องการของเราเลยนะคะ สมมุติว่าอยากให้ใหญ่หน่อยก็ดึงขึ้นให้สูงหน่อยนะคะ อ่ะ อย่างที่ครูยุ้ยบอกว่าการย่อขยายนะคะ จะต้องดึงตามมุมนะคะ สี่มุมแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงข้างๆเนี่ยรูปเราจะไม่สวยนะคะ อาจจะบีบเกินไปหรืออาจจะดูกว้างเกินไปแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดึงนะคะ ตามมุมจะดีกว่านะคะ รูปจะไม่เสียสมดุลนะคะ แล้วก็ขนาดสวยงามด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นคำสั่งการย้ายค่ะ การย้ายนะคะ ก็คลิกที่รูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์ของลูกศรนะคะ สี่มุมแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็เอาเมาส์คลิกค้างค่ะ จากนั้นก็ย้ายมาตามตำแหน่งที่เราต้องการ อ่ะ สมมุติครูยุ้ยอยากให้อยู่ริมทางขวามือแบบนี้ อ่ะ เราก็วางรูปภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมาเป็นคำสั่งการหมุนค่ะ อ่ะมาดูคำสั่งการหมุนนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยย้ายรูปมาอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ จะได้เห็นกันชัดเจนมากขึ้น อ่ะคำสั่งการหมุนเห็นไหมคะ เมื่อเราเนี่ยคลิกที่รูปนี้แล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์ของลูกศรหมุนนะคะ สีขาวแบบนี้อยู่ด้านบนรูป ให้เรานะคะ เอาเมาส์เนี่ยไปชี้ที่ลูกศรตรงนี้ อ่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ของเมาส์จากที่เป็น cursor นะคะ รูปตัว i เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นลูกศรสีดำแบบนี้นะคะ ให้เรากดค้างแล้วก็หมุนขวา หมุนซ้ายนะคะ ตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าอยากให้รูปเอียงด้านซ้ายนิดนึงนะคะ แบบนี้ อ่ะ เราก็วางไว้แบบนี้ คำสั่งสุดท้ายนะคะ ของหน้า สามสิบห้า นะคะ เป็นคำสั่งการลบภาพนะคะ ลบภาพง่ายๆเลยนะคะ แค่เราคลิกรูปนะคะ จากนั้นกด delete ที่แป้นพิมพ์แบบนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ รูปที่เราแทรกขึ้นมานะคะ อาจจะแทรกขึ้นมาผิดหรือว่าอาจจะอยากเปลี่ยนรูปใหม่นะคะ เราก็สามารถกด delete ได้นะคะ ที่แป้นพิมพ์ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สามสิบหก นะคะสำหรับในหน้า สามสิบหก นะคะ เขาก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการตัดข้อความนั่นเองนะคะ หรือว่าการตัดรูปภาพที่เราเนี่ยแทรกเข้ามา เขาบอกว่ารูปภาพที่เรานะคะแทรกเข้ามาในเอกสารของเราเนี่ยจะถูกยึดติดกับบรรทัดของข้อความในหน้ากระดาษเอาไว้นะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องทำการตัดข้อความหรือว่าแรปแท็กออกซะก่อนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับรูปภาพที่เราแทรกขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการตัดข้อความนะคะ ก็มีง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนตรงนี้นะคะอ่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยคลิกเลือกรูปภาพนะคะ จากนั้นให้เราเนี่ยมาคลิกที่สัญลักษณ์ของ Wrap Text นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่ขึ้นอยู่ข้างๆรูปนี้นะคะ เขาจะเป็นรูปโค้งๆสีเทาๆนะคะ แล้วก็มีขีดๆนะคะอ่ะกดคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกรูปแบบนะคะ ข้อความที่เราเนี่ยต้องการ หก อันนี้นะคะ เราสามารถเลือกอะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้รูปเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้ก่อนนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะเลือกเป็นอันที่สองนะคะ ของแถวที่สองอ่ะอันนี้คือแถวที่หนึ่ง อันนี้คือแถวที่สองนะคะ เราเนี่ยจะเลือกอันที่สองของแถวที่สองนะคะ ซึ่งเขาจะเขียนว่า behind text นะคะ ก็คือจะทำให้รูปภาพเนี่ยอยู่ด้านหลังข้อความนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ยจะมาอธิบายให้เด็กๆฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไปดูนะคะตัวอย่างของการตัดข้อความก่อนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าการแทรกรูปภาพเนี่ยครั้งแรกนะคะ จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยลองแทรกรูปภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ insert picture อ่ะเลือกรูปภาพนะคะ กด insert อ่ะรูปมาแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถย้ายได้เลยไหมนะคะอ่ะครูยุ้ยเนี่ยเอาเมาส์ไปคลิกที่รูปแล้วอ่ะเลื่อนเห็นไหมคะ รูปของเราเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ ตามคำสั่งของเรา เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กด wrap text ออกนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือสัญลักษณ์ที่ครูยุ้ยบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการตัดข้อความนะคะอ่ะให้เราเนี่ยคลิกที่สัญลักษณ์นี้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเจอกับ หก รูปแบบเลยนะคะ ของการเลือกแถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สอง ให้เรานะคะเลือกเป็นแถวที่สอง อันที่สองนะคะ behind text แบบนี้นะคะอ่ะเมื่อกดแล้วนะคะ มาสังเกตกันว่ารูปของเราเนี่ยจะเคลื่อนย้ายได้หรือยังนะคะ นี่เห็นไหมคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆแทรกรูปมาเราย้ายไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เราไปทำตามขั้นตอนที่ครูยุ้ยเนี่ยทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆอ่ะกลับมาที่หน้าหนังสือเรียนของเรานะคะ ในหน้า สามสิบหก นะคะ เขาก็จะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการแทรกรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็การเลือกนะคะ การตัดข้อความเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะดูตัวอย่างทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของการเลือกคำสั่ง in front of text นะคะ ก็คือเลือกให้รูปภาพที่เราแทรกเข้ามานะคะ อยู่ด้านหน้าข้อความหรืออยู่ด้านบนข้อความที่เราเนี่ยพิมพ์ไว้ในเอกสารนะคะะดูตัวอย่างเห็นไหมคะ เมื่อเขาเนี่ยพิมพ์ข้อความเอาไว้ในงานใช่ไหมคะ ในเอกสารเนี่ยแล้วแทรกรูปภาพเข้ามานะคะ จากนั้นอยากจะให้รูปภาพเนี่ยเขาทับเอกสารนะคะ หรือว่าอยู่ด้านหน้าข้อความนะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปเลือกคำสั่ง in front of text นะคะ รูปก็จะอยู่บนข้อความนะคะ แบบนี้ถัดมานะคะจะเป็นทางด้านขวามือนะคะ ตัวอย่างของการเลือกคำสั่ง behind text นะคะ ที่ครูยุ้ยเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็นคำสั่งนี้นะคะ ก็คือให้รูปภาพที่เราแทรกเข้ามาเนี่ยอยู่ด้านหลังหรือว่าอยู่ด้านล่างข้อความที่เราพิมพ์เอาไว้นะคะ เพราะว่า การใช้คำสั่งนี้นะคะ จะทำให้งานของเราเนี่ยน่ารักมากขึ้นนะคะ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะดูตัวอย่างที่หนังสือเรียนเนี่ยเขาได้นำมาให้ดูนะคะ เห็นไหมว่าข้อความเนี่ยอยู่ด้านบนรูปภาพที่เราแทรกเข้าไปนะคะอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยนะคะจะลองทำให้เด็กๆดูนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะอันนี้นะคะครูยุ้ยก็แอบพิมพ์ข้อความนะคะ ตามหน้าหนังสือของเราเอาไว้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะที่คำสั่งแรกนะคะ in front of text นะคะอ่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปเอารูปภาพมาก่อนนะคะ insert picture แล้วก็ไปเลือกรูปมานะคะอ่ะรูปนะคะจะยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้เห็นไหมคะเด็กๆอ่ะทีนี้เนี่ยเราอยากจะให้รูปนะคะทับข้อความที่เราเนี่ยพิมพ์เอาไว้ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกอะไรคะ in front of text นะคะอ่ะไปเลือกที่ in front of text นะคะ in front of text นะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายเลยนะคะ แถวที่สองตัวที่สามนะคะอ่ะเราก็เลือกอันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยรูปเราก็จะสามารถย้ายได้นะคะ แล้วก็ขยายให้รูปเนี่ยใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะอ่ะรูปที่เราแทรกเข้ามานะคะ ก็จะทับตัวอักษรไปแบบนี้นะคะอ่ะต่อมานะคะ เรามาดูคำสั่งที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะคะสำหรับโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็คือคำสั่ง Behind Text นะคะ ซึ่งจะทำให้รูปภาพเนี่ยอยู่ด้านหลังข้อความอ่ะให้เรานะคะกดที่รูปแบบนี้ จากนั้นเลือกสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปกดที่ Behind Text นะคะ ที่ครูยุ้ยบอกว่านิยมใช้กันมากที่สุดนะคะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ รูปไปอยู่ด้านหลังตัวอักษรหรือว่าข้อความเรียบร้อยแล้ว ทำให้งานของเรานะคะ น่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตัดข้อความแล้วก็การเลือกคำสั่งนะคะ ของรูปภาพที่เราแทรกเข้ามาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยที่หกนะคะ การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะ ในหัวข้อของการตกแต่งเอกสารด้วยรูปภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกรูปภาพ การปรับรูปภาพนะคะให้มีขนาดที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็การตัดข้อความนะคะ การเลือกคำสั่งต่างๆนะคะ ตามที่ครูยุ้ยเนี่ยได้สอนไปเมื่อสักครู่นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรานะคะอยากจะให้งานเอกสารของเรานะคะ มีลูกเล่นนะคะ แล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถใช้เทคนิคการแทรกรูปภาพนี้เข้าไปได้นะคะ มันจะทำให้งานของเราเนี่ยน่ารักแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอสอนออนไลน์นะคะ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในคาบเรียนต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ยจะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการใส่กรอบให้กับรูปภาพที่เราเนี่ยแทรกเข้ามานะคะ แล้วก็การเพิ่มความน่าสนใจนะคะ ด้วยอักษรศิลป์นะคะ ให้กับงานเอกสารของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world.